The Law of Success EP 8 ค่ะ การควบคุมตัวเอง ถ้าเราไม่มีการควบคุมตัวเองเลยเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราและผู้อื่น จากการที่ไปสำรวจคนที่อยู่ในคุกในขณะนั้นเนี่ยพบว่ากว่า 90% ที่เข้ามาอยู่ในคุกเนี่ยเพราะปราศจากการควบคุมตัวเอง นักขายที่ประสบความสำเร็จต่างรู้กันเลยว่าสิ่งที่จะต้องมีมากที่สุดเลยอะนั่นคือการควบคุมตัวเอง ถ้านักขายใครก็ตามที่ไม่มีการควบคุมตัวเอง เขากำลังจะทำให้อาชีพนักขายจบลง เพราะถ้าผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าพูดอะไรบางอย่างที่ไม่ให้ความหวังกับนักขาย หรือรู้สึกว่าขัดคอใดๆก็ตาม แล้วถ้านักขายคนนั้นไม่มีการควบคุมตัวเองที่ดีพอ อาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่โต้ตอบกลับไป นั่นเท่ากับเกมการขายในขณะนั้นคือจบ ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างของนักขายที่ใช้โอกาสในการควบคุมตัวเองได้เป็นอย่างดี ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ มีสุภาพสตรีผู้สูงอายุที่เป็นผู้หญิงคนนี้เดินดูนู่นดูนี่ดูนั่นไปเรื่อยๆ พนักงานขายคนอื่นๆในห้าง ก็จะแกล้งมองไม่เห็น ก็จะแกล้งจัดของง่วนอยู่กับการใดๆก็ตามเพื่อที่จะไม่ไปสนใจหรือไม่ไป service ผู้หญิงคนนี้ เพราะเขาอาจจะตัดสินไปแล้วไงว่าผู้หญิงคนนี้คงไม่ซื้อหรอกดูจากอาการน่าจะมาเดินเล่น มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเป็นพนักงานผู้ชาย พอเห็นผู้สูงอายุคนนี้ก็เข้าไปถามเลยด้วยความที่มี service mind ว่าไม่ทราบว่าจะมีอะไรให้ผมรับใช้ได้บ้าง ผู้หญิงคนนี้ตอบว่าไม่มีอะไรฉันไม่ได้ต้องการจะซื้ออะไร ฉันแค่มาเดินเล่นฆ่าเวลาเพื่อรอให้ฝนหยุดตก แต่ผู้ชายคนนี้ตอบว่าไม่เป็นไรครับ มันเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องดูแลท่าน ผมถือว่าเป็นหน้าที่ที่จะบริการท่านให้ดีที่สุด ผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะเดินเล่นถามนู่นถามนี่ถามนั่นไป แต่ผู้ชายคนนี้ก็ถือเป็นหน้าที่ของเขาตั้งใจในการตอบคำถาม ตั้งใจในการ service เมื่อฝนหยุดตกแล้ว ผู้ชายคนนี้ก็เดินจูงผู้สูงอายุคนนี้เดินไปข้ามถนน แล้วก็ถือร่มให้ด้วย สุภาพสตรีท่านนี้ก็ขอนำบัตรของผู้ชายคนนี้คนนี้ก็ให้ไป วันหนึ่งผู้จัดการของห้างสรรพสินค้าที่นี่ได้เรียกตัวผู้ชายคนนี้เข้าไปพบ บอกว่ามีลูกค้าคนหนึ่งที่อยู่ในสกอตแลนด์ เรียกตัวให้พนักงานผู้ชายคนนี้ระบุเจาะจงเลยว่าต้องเป็นคนนี้เท่านั้นที่เดินทางไปพบลูกค้าคนนี้ที่สกอตแลนด์เพื่อที่จะซื้อของตกแต่งในบ้านทั้งหมดนี่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันว้าวมากเลยคืออะไรรู้ไหมคือผู้สูงอายุคนนั้นน่ะที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ซื้ออะไรอ่ะแต่เขาประทับใจในไมตรีจิตของผู้ชายคนนี้ และเขาก็คือแม่ของแอนดรูว์คาร์เนกี้มหาเศรษฐีที่แบบรวยมาก รวยสุดๆ มากๆ แล้วก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลมากในสมัยนั้น แต่ใครจะไปรู้ว่าแม่ของแอนดรูว์คาร์เนกี้จะมาเดินเล่นเพื่อฆ่าเวลา ดังนั้นในการไปที่สกอตแลนด์ในวันนั้นน่ะผู้ชายคนนี้จึงได้ออเดอร์กลับมามหาศาลน่ะมันคือเงินจำนวนมากมันคือโอกาสในการที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เติบโตคือการที่เขาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและมันเกี่ยวข้องยังไงกับการควบคุมตัวเองถ้าเรามาดูเฉพาะอาชีพของนักขายสิ่งที่สำคัญคือ Service Mind เราต้องมีใจรักในการบริการเราต้องมีใจรักในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเราต้องมีใจรักในการรักลูกค้าโดยที่เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปยัดเยียดว่าเอานู่นเอานี่ไหมเพราะการขายที่แท้จริงต้องดูก่อนว่าลูกค้าเขาต้องการอะไรการที่นักขายหนึ่งคนจะสามารถขายสินค้าได้ต้องฟังเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ว่าลูกค้าต้องการอะไรลูกค้ามีปัญหาอะไรเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้นั่นคือการที่เราขายได้นักขายต้องมีการควบคุมตัวเองเพื่อที่จะอยู่ในลู่ทางของการเป็นนักขายที่ดีเขาจึงสามารถที่จะขายได้สิ่งที่นักขายคนนี้ทำนั่นก็คือว่าเขาไม่ได้สนใจว่าคนนี้จะมาเดินเล่นหรือใดๆแต่เขารู้ว่ามันเป็นหน้าที่เขาเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครก็ตามเข้ามาในพื้นที่ที่เขาดูแลอยู่มันคือหน้าที่เขาที่เขาจะต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือนี่คือหนึ่งในการควบคุมตนเองใครก็ตามที่สามารถควบคุมตนเองได้เป็นอย่างดีโดยที่เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปโฟกัสว่าเฮ้ยฉันทำสิ่งนี้แล้วฉันจะต้องได้สิ่งนี้การที่เราหว่านพืชในแปลงนี้มันอาจจะไม่ใช่แปลงนี้ก็ได้ที่โตและให้ผลผลิตกับเราแต่เรารู้ว่าเรามีหน้าที่แค่หว่านไปเรื่อยๆตรงไหนโตเราก็เก็บตรงนั้นได้โดยที่เราไม่ได้มาโฟกัสนี่แหละเขาถึงเรียกว่า Service Mind คือนิสัยของการรักในการบริการใครก็ตามที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่เคยมีโอกาสหรือโชคดีเข้ามาเลยเมื่อเราดูการทำงานหรือดูนิสัยใจคอเกินครึ่งที่เขาไม่ได้มีการควบคุมตัวเองเทียบง่ายๆในนักงานขายในคนอื่นๆก็อาจจะรู้สึกว่าคงไม่ซื้อหรอก ก็เลยไม่ได้สนใจที่จะไปให้บริการตรงนั้นมันจึงทำให้โชคลาภและโอกาสดีๆหลุดลอยไปการควบคุมตัวเองเนี่ยสำคัญสำหรับทุกอาชีพและสำคัญสำหรับคนทุกๆคนแต่นักขายคือสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการควบคุมตัวเองได้เป็นอย่างดีสิ่งที่เห็นชัดตามมาเลยนั่นก็คือยอดขายเงินการควบคุมตัวเองคือทำให้เราไม่เสียศูนย์อะทำให้เราอยู่ในภาวะและความรู้สึกและอารมณ์ในสิ่งที่เราควรเป็นและควรทำไม่ปี๊ดเกินไปไม่โมโหฉุนเฉียวไม่กลัวเกินเหตุไม่ทำกิริยามารยาทไม่ดีแต่รู้ว่าณขณะนี้เราควรใช้อารมณ์แบบไหนเราควรทำอะไรตั้งความสมดุลให้มันอยู่ในภาวะตรงนั้นนั่นคือการที่เราควบคุมตัวเองข้อดีเลยที่เราอยากจะชักชวนให้ทุกคนมาควบคุมตัวเองมันจะทำให้คนที่ควบคุมตัวเองเป็นอย่างดีไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของใครไม่ว่าจะมีใครมาบูลลี่เรามาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเราวิพากษ์วิจารณ์งานของเราวิพากษ์วิจารณ์ความสำเร็จความล้มเหลวหรือใดๆก็ตามอารมณ์และความรู้สึกของเราเราจะไม่ตกไป กับคนเหล่านั้น เมื่อเรามีการควบคุมตัวเองที่ดี มันจะเป็นเหมือนกับเกราะป้องกันตัวเรา ข้อที่2คือคนที่ควบคุมตัวเองเป็นอย่างดีเนี่ย จะสามารถกระตุ้นจินตนาการและความกระตือรือร้นในตัวเอง จนกระทั่งเกิดการลงมือทำ เมื่อเรารู้ว่าเราต้องทำอะไร ตัวอย่างเคสของพนักงานขายผู้ชาย เขารู้อยู่แล้วว่าเขามีหน้าที่ให้บริการกับทุกคนที่เข้ามาในพื้นที่ที่เขาดูแลทำให้ดีที่สุด เขามีหน้าที่ขายสินค้า นี่คือการที่เขาควบคุมตัวเองให้อยู่ในร่องในรอยของการเป็นพนักงานขายที่ดี เมื่อเขาควบคุมตัวเองได้แล้วเนี่ยมันจะกระตุ้นจินตนาการ เห็นผู้สูงวัยคนนี้เดินเข้ามา มันจะกระตุ้นความคิดว่า เฮ้ย เอาไปถามเขาซิว่าเขาต้องการอะไรไหม สิ่งใดก็ตามที่ก่อนที่มันจะเกิดเป็นการกระทำนะ มันจะเกิดจากจินตนาการหรือความคิดก่อน แต่ความคิดมันจะเร็วมาก มันจะไปกระตุ้นความคิด และกระตุ้นความกระตือรือร้นให้เกิดการลงมือทำ พอเจอผู้สูงวัยคนนี้เดินเข้ามาปุ๊บ มันจะไปกระตุ้นทันทีว่า เฮ้ย เข้าไปถามเขาเลยว่าเขาต้องการอะไรไหม ด้วยความกระตือรือร้น และไม่ตัดสินว่าเขาจะซื้อหรือไม่ ทันทีที่ความคิดและความกระตือรือร้นมันนำหน้า มันจะมีการกระทำเข้ามา นั่นก็คือเดินไปหาและพูดเพื่อถามสุภาพสตรีท่านนี้ว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ถ้ามันไม่เกิดในความคิดและความกระตือรือร้น และเกิดการลงมือทำด้วยการไปพูดคุย พนักงานขายคนนี้จะมีโชคหล่นทับไหม จะได้เจอกับออเดอร์ใหญ่ๆ จากแม่ของแอนดรูว์คาร์เนกี้ไหม คงไม่มีทางถูกต้องไหม ข้อที่3นั่นก็คือว่าบุคคลที่ควบคุมตัวเองเป็นอย่างดีเนี่ย จะไม่ว่าคนอื่น จะไม่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น จะไม่สร้างความรู้สึกไม่ดีให้มันเกิดขึ้นกับคนอื่น ไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงก็ตาม เพราะเขามีการควบคุมตัวเองไง อย่าลืมนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ จุดที่มันปิ๊งไอเดียไม่ว่าจะทางบวกหรือทางลบนั่นคือความคิด และการควบคุมตัวเองอ่ะมันคือการควบคุมความคิด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราควบคุมความคิดของเราให้มันอยู่ในทิศทางที่ดีได้ เราก็จะไม่มี action ใดๆที่มันต่อท้ายไปในทิศทางที่ไม่ดี เพราะมันจะสอดคล้องกัน เมื่อเรามีความควบคุมความคิดที่ดี เราก็จะไม่ไปว่าร้ายคนอื่น ไม่ไปสบประมาทไปว่าไปด่าทอใดๆคนอื่น หรือแม้กระทั่งในบางครั้งที่เจอใครมาทำอะไรไม่ดีกับเรา เราก็จะไม่หาทางเอาคืน ไม่หาทางตอบโต้ ไม่หาทางแก้เผ็ด เพราะเขารู้แล้วว่าเขาควรจะทำอะไร และในข้อที่4นะคะ ข้อดีก็คือบุคคลที่ควบคุมตัวเองเป็นอย่างดีจะไม่เกลียดชังคนอื่น ถึงแม้ว่าคนนั้นอ่ะเขาจะมีความคิดคนละแนวกับเรา ใครก็ตามที่ไม่เห็นพ้องกับเรา เขาจะไม่เกลียดชัง คุณเห็นไหมว่าข้อนี้โคตรสำคัญในสังคมปัจจุบันนี้เพราะอะไร เพราะการที่เราแบ่งฝักแบ่งฝ่าย เพราะเรารู้สึกว่าการที่ฉันอยู่ฝ่ายเนี้ย เพราะเขาคิดเห็นเหมือนฉันไง จึงเรียกว่าเป็นฝั่งเดียวกัน ดังนั้นใครก็ตามที่มีความคิดเห็นแตกต่างไป จึงรู้สึกว่าเป็นศัตรูและไปเกลียดชังผู้อื่น แต่ใครก็ตามที่มีการควบคุมตนเองได้เป็นอย่างดีจะไม่มีข้อนี้นั่นก็คือเข้าใจในความแตกต่างของคนอื่นไม่ได้คิดที่จะหาทางที่จะโน้มน้าวเพื่อที่จะต้องคิดเห็นเหมือนตัวเองพูดง่ายๆคือให้เกียรติและให้ความเคารพในสิทธิของผู้อื่นการขาดการควบคุมตัวเองมีอีกหนึ่งเรื่องที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือนิสัยการใช้จ่ายเกินตัวนิสัยสุรุ่ยสุร่ายจะมีคำพูดคำหนึ่งที่ตอนนี้ฮิตกันมากทุกคนพูดกันนั่นคือของมันต้องมีนี่คือสิ่งที่ท่านนโปเลียนฮิลบอกว่ามันจะนำมาซึ่งปัญหาอีกมากมายนะคะการควบคุมตัวเองนะคะส่วนที่สำคัญมากในการที่จะสร้างอำนาจส่วนตัวเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราควบคุมตัวเองได้เราจะสามารถควบคุมความต้องการของเราได้ด้วยและเราจะอดทนกับความยั่วยุต่างๆและปัจจัยภายนอกต่างๆได้เป็นอย่างดีเมื่อเราควบคุมตัวเองได้เราจะควบคุมความต้องการของเราได้และเราจะอดทนกับความยั่วยุอะไรต่างๆได้รวมทั้งการที่เราใช้จ่ายเกินตัวและข้อที่2ก็คือเราจะลดนิสัยที่เราจะไปตอบโต้กับคนที่ทำไม่ดีกับเรามันไม่ใช่แค่การควบคุมตัวเองมันจะต้องเกิดขึ้นจากการที่คนที่ไปบูลลี่คนอื่นนั่นคือจุดเริ่มต้นถูกไหมดังนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าฉันปกป้องตัวเองเพราะฉันโดนบูลลี่ทำไมไม่ไปว่าคนที่มาบูลลี่ฉันล่ะว่าทำไมเธอไม่มีการควบคุมตัวเองเมื่อมีใครก็ตามมาบูลลี่เรามันไม่ใช่ว่าเราเป็นตกเป็นเหยื่อและเราจะต้องตอบโต้เขากลับไปแต่การควบคุมตัวเองแม้ในสถานการณ์ที่เราเหมือนจะถูกรังแกแต่เราเลือกที่เราจะไม่ตอบโต้ได้และคนที่ไม่ตอบโต้ได้นั่นคือคนนั้นเกิดจากการที่เขาควบคุมตัวเองได้เป็นอย่างดีการควบคุมตัวเองเราสามารถเลือกได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เรากำลังจะไปทำคนอื่นหรือเราถูกกระทำไม่มีใครเลยที่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดและปราศจากคุณสมบัติในข้อนี้นั่นคือปราศจากคุณสมบัติในการควบคุมตัวเองยิ่งสูงยิ่งต้องมีการควบคุมตัวเองเป็นอย่างดีไม่มีสัตว์ชนิดใดในโลกเลยนะที่ได้รับอภิสิทธิ์ในการสามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้ มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่ได้รับสิทธินั้นการควบคุมตัวเองก็คือการควบคุมความคิดตัวเองเพราะความคิดอ่ะมันคือสิ่งที่มันอยู่ในตัวเรา มันคือสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเราไม่มีใครมาได้ยินเวลาเราคิดถูกไหมจึงถือว่าในความคิดของเรามันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะไม่มีใครล่วงล้ำเข้ามาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นคือในความคิดของเราได้ ยกเว้นแต่เรายอมให้ใครล่วงล้ำเข้ามาเพราะ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในความคิดตรงนี้มันคือจุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการสร้างความจริงเพราะความจริงมันจะเกิดขึ้นจากความคิดเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสิ่งที่มันอยู่ในความคิดของเราอ่ะนั่นคือมันกำลังจะก่อรูปก่อร่างสร้างตัวไปเป็นความจริงอะไรบางอย่างมนุษย์ทุกคนจึงเป็นผู้ที่สามารถปิดและเปิดประตูความคิดของตัวเองได้ที่จะยอมให้ความคิดของคนอื่นเข้ามาในความคิดของเราหรือเปล่าถ้าเราไม่สกรีนความคิดอ่ะถ้าเราเป็นคนเปิดอาซาทุกประตูใครพูดอะไรมันไม่ใช่แค่การที่ใครพูดถึงเรานะแต่มันแปลว่าการที่ใครพูดเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟ้าฝนเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีเรื่องบูลลี่คนอื่นเรื่องอะไรใดๆก็ตามถ้าเราไม่เป็นคนปิดประตูชัตดาวน์ปิดหู แต่เราเปิดฟังทุกอย่างเลยนั่นแปลว่าคุณเป็นคนยอมรับให้ความคิดของคนอื่นเข้ามาในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณการที่เราจะสร้างอะไรบางอย่างให้มันเริ่มเป็นความจริงขึ้นมามันจะเกิดขึ้นมาในความคิดของเราก่อนเป็นอันดับแรก สิ่งไหนที่มันอยู่ในตัวเราในความคิดของเรามันกำลังจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่กำลังจะเติบโตเป็นต้นกล้าเติบโตไปเป็นผลผลิตและเป็นความจริงอะไรบางอย่างในแบบเดียวกันกับความคิดที่คุณคิด ดังนั้นท่านนโปเลียนฮิลจึงบอกว่าการควบคุมตัวเองที่สำคัญที่สุดนั่นคือการที่เราควบคุมความคิดของเราและการที่เราควบคุมความคิดของเรามันต้องเป็นความคิดที่เราเสนอแนะตัวเองที่เราคิดเฉพาะทางสร้างสรรค์เท่านั้นเราลองคิดในความคิดเราว่ามันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ว่าเราจะปลูกความคิดอะไรมันจะโตตามสิ่งที่เราคิดเสมอเพราะการคิดความคิดมันคือกระบวนการสร้างในขั้นแรกแล้วสิ่งที่มันสามารถเข้ามาโตในความคิดของเราได้มันจะมีสองส่วนนั่นคือความคิดที่เกิดจากตัวเราและความคิดที่เกิดจากคนอื่นแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผู้คนมากมายนั่นคือการที่เราเปิดประตูและยอมให้ความคิดของคนอื่นมามีอิทธิพลกับเราทันทีที่คุณไม่สกรีนข้อมูลข่าวสารใดๆคุณเปิดรับทุกอย่างคุณกำลังเอาความคิดที่คนอื่นมาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเพื่อที่จะมาปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ของความที่จะเป็นคนเศรษฐกิจไม่ดีคุณกำลังรับเอาเคราะห์กรรมของคนอื่นมาปลูกฝังกลายเป็นเคราะห์กรรมของคุณในแบบเดียวกันคุณกำลังเอาสิ่งที่คนอื่นมายัดเยียดคุณมาโปรแกรมคุณหรือว่ามาสะกดจิตคุณว่าเฮ้ยนี่มันคือความจริงนะก็มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนทั้งประเทศและคนทั้งโลกความจริงอ่ะมันจะเกิดขึ้น ภายหลังความคิด ความจริงมันจะเกิดขึ้นทีหลังสุด เพราะคนทั่วไปชอบพูดคำว่าความจริง จากการที่มันเกิดสิ่งนั้นแล้ว จากการที่ตาของเราเห็นแล้วว่ามันคือสิ่งนั้น จากการที่หูเราเคยได้ยินแล้ว แต่ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นภายหลังกระบวนการสร้างความจริง ภายหลังจากความคิด ภายหลังจากคำพูด และภายหลังจากการกระทำ เมื่อเราสร้างใน 3 ขั้นตอนนี้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย มันจึงเกิดมาเป็นความจริง ตัวอย่างของเมื่อกี้พนักงานขายผู้ชายมี service mind ไปถามแม่ของแอนดรูว์คาร์เนกี้โดยที่ไม่รู้เลยว่านี่คือแม่มหาเศรษฐี กระบวนการสร้างความจริงคืออะไร นักขายแน่นอนอยากจะขายได้เยอะๆ อยากจะทำรายได้ดีๆ ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมียอดขายเยอะๆ แต่สิ่งที่มันคือความจริง มันต้องเริ่มจากความคิดก่อน นั่นคือฉันจะต้องควบคุมตัวเองว่าฉันกำลังทำหน้าที่ได้ดีที่สุดหรือยัง ฉันกำลังทำหน้าที่ด้วยการที่มี service mind ไปถามลูกค้าหรือยัง เผื่อลูกค้าเขาต้องการอะไร เผื่อฉันสามารถให้ความช่วยเหลือเขาได้ เผื่อโดยที่ไม่ตัดสินว่าเขาจะไม่ซื้อ แต่ด้วยความที่การเป็นของพนักงานขายคนนั้น เขามี service mind เขารู้ว่าเขาควรจะเป็นนักขายที่ดี และควบคุมตัวเอง ให้ทำในทิศทางนั้น คิดก่อนนะว่าโอเค คนนี้เข้ามา ฉันควรจะไปถามเขา เผื่อเขามีอะไรให้ช่วย เกิดจากกระบวนการความคิด เมื่อคิดเสร็จปุ๊บ ก็มี action ตามมา นั่นคือเดินเข้าไป ไปพูดคุยว่าไม่ทราบว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ นี่คือกระบวนการสร้างเสร็จแล้วใน 3 ขั้นตอน คิด พูด และทำ เป้าหมายของเขาคือการที่หาโอกาสในการขาย นักขายทุกคนจะรู้ดีว่าสิ่งที่นักขายต้องการที่สุดไม่ใช่ลูกค้า เพราะเราไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นลูกค้าเราได้ แต่สิ่งที่นักขายทุกคนต้องการคือโอกาส แต่บางครั้งเราไม่สามารถจะแปลได้ว่าอันนี้คือโอกาส อันนั้นคืออุปสรรค นักขายที่ดีคือมองทุกอย่างเป็นโอกาส มองในทิศทางที่สร้างสรรค์ ดังนั้นจากเหตุการณ์นี้นักขายชายคนนั้นจึงคิดและจึงไปพูดคุยและให้บริการกับหญิงชราท่านนี้ เมื่อมันเป็นไปในแบบที่ควรจะเป็นตามเป้าหมายที่นักขายควรจะทำ มันจึงเกิดมาเป็นความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วอ่ะ หญิงสูงวัยคนนี้คือแม่ของมหาเศรษฐีระดับโลก โอกาสที่ดีตามมาคือแม่ของมหาเศรษฐีคนนี้จึงเรียกพนักงานขายคนนี้ไปเพื่อปิดยอด เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังแบบไฮโซแบบหรูหราแบบออเดอร์หนักๆ แล้วก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้ได้รับโอกาส ได้รับเงินมากมาย ได้รับการเลื่อนขั้น ถ้าเราดูจากกระบวนการนี้ความจริงอ่ะมันเกิดทีหลังสุดเลยนะ มันเกิดทีหลังสุดจากกระบวนการในการสร้างทางความคิดทางคำพูดและทางการกระทำ เราต้องป้องกันความจริงที่เราไม่ต้องการ ด้วยการที่เราต้องปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราคือในความคิดของเรา นั่นคือ ไม่ยอมให้สิ่งที่เราไม่ต้องการหรืออาจจะเกิดเป็นความจริงในแบบที่เราไม่ต้องการไม่ว่าจะเป็นความยากจนไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามที่มันไม่ดีที่มันอาจจะเกิดเป็นความจริงในแบบที่เราไม่ต้องการเข้ามาในความคิดของเราและจุดตั้งต้นของการสร้างความจริงคือคุณต้องปิดลับปิดลับคำพูดปิดลับผู้คนที่พูดถึงแต่ในแง่ลบปิดลับพลังงานลบทั้งหลายแต่การปิดลับเพียงอย่างเดียวมันไม่พอมันจะต้องเกิดขึ้นจากการที่เราสร้างความจริงใหม่นั่นคือการที่เราเสนอแนะตัวเองใหม่ว่าฉันคือนักขายมือทอง ฉันคือเศรษฐีนีฉันคือคนที่โชคดีตลอดกาล ฉันคือคนที่ไปที่ไหนใครก็สนับสนุนใครก็รักใคร่นี่คือการเสนอแนะตัวเองนี่คือการที่เราได้กำหนดปลายทางไว้แล้วว่าฉันต้องการความจริงแบบนี้เท่านั้น เมื่อเราได้กำหนดปลายทางไว้แล้วว่าฉันต้องการความจริงแบบที่ฉันต้องการมันจึงเข้าไปสู่การเสนอแนะตัวเองในขั้นแรกของความคิดคือฉันก็ปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แบบนั้นสิ ฉันก็เสนอแนะตัวเองในแบบที่ฉันต้องการจะเป็นสิก็ฉันอยากจะเป็นคนโชคดีอ่ะถ้าสิ่งเหล่านี้ที่เราต้องการเราไม่สร้างเองแล้วใครจะสร้างปัจจัยภายนอกมีแต่สิ่งที่ต้องการจะเอาความจริงเหล่านั้นมายัดเยียดคือความโชคร้ายความเศรษฐกิจไม่ดีความค้าขายไม่คล่องมีแต่อะไรต่างๆมากมายมันต้องปิดลับและมันต้องสร้างความจริงที่แบบเยอะอะมาเสนอแนะตัวเองมาบอกตัวเองมาทำให้ตัวเองเชื่อด้วยจำนวนครั้งด้วยความเชื่อไม่ใช่บอกตัวเองปีละครั้งมันต้องเป็นสิ่งที่เป็นชุดข้อมูลที่เราฟังบ่อยมากจิตใต้สำนึกฟังบ่อยมากมันบ่อยมากจนมันรู้สึกว่าไอ้นี่แหละคือความจริง